ค่ะ น้องจัสมิน ทำอะไรคะ
แกะปลาค่ะ
แกะปลาจะทำอะไรคะ
ทำขนมจีน
จะทำขนมจีนค่ะ ใช้ปลานิลซีพีทำน้ำยาขนมจีนค่ะ น้องจัสมินล้างผักให้เรียบร้อยแล้ว แต่ไม่รู้ร้อยเรียบหรือเปล่า ฮ่าฮ่า หกพี่น้องค่ะ หกหก กำลังเคลียร์ของแล้วๆ ก็สิคอยทยอยเอาเข้ามาในครัวเนาะค่ะเนาะ พวกนายยายบุรีไปเอาเข้ามาแล้วบ่อนเอาขึ้นเล้าแล้วว่า มันขึ้นยาก มีแต่ผู้หญิงมันขึ้นเอาเล้ายาก ว่าซั่นมันขึ้นเอาเข้าในเล้ายาก ดูครัวอีสันหกอึ้งตึงแล้วอีสันจะทำน้ำยาขนมจีนค่ะ ทำขนมยา เอ้ย โอ้ย เว้าก็เว้าผิด <laughs> ทำน้ำยาขนมจีนเลี้ยงคนงาน ให้เขาเจ้ามาตัดต้นไม้ซอยพี่น้องค่ะ เดี๋ยวน้องเปิ้ลพาไปตลาดเช้า ฟ้าวซื้อ ฟ้าวแล่นก่ายคนมาเนาะค่ะเนาะ ปิดฝาค่ะ ว่าอะไรคะ
ขออนุญาตค่ะ
โอเค ก็ดีดี สิขึ้นมาจากพัทยา โทรถามลูกเต้า ว่าสิเอาอะไรมั่ง
ไม่ หนูเอาเป็นกิโล เอาแบบเป็นกิโลแม่ ค่ะ
โพดโพแล้วเรื่องกิน พอดีเพิ่นสิขึ้นมาจากพัทยา เพิ่นซื้อผักซื้ออันนี้มา ปานสิเอามาขาย บ้านอยู่เมืองนอกเด้อพี่น้องค่ะเอ้ย
ขอเบิ่งไหมนะ
บ้านอยู่บ้านนอก
เอาแบบนี้ เอาแบบ 150 นี่
บ้านนอก อินเทอร์เน็ต สายอินเทอร์เน็ตมาบ่ฮอดค่ะ ก็เลยจักสิไลฟ์สดได้บ่ ก็เลยค่อยๆ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ เพราะว่าบ่คือบ้านคุณนายค่ะ คุณนายเราอยู่ในเมืองเนาะ บัดนี้
เดี๋ยวเห็นแล้ว
เบิ่งหยังก็บ่
แม่ เอาหอมเจียว 30 นำ
เบิ่งหยังก็ต้องรอตอนค่ำจั่งสิเบิ่งคลิปได้จั่งซี้พี่น้องค่ะ เลยวุ่นวะวุ่นวายหน่อยนะคะ
จิ้มมีสองสีบ่แม่ มีสีไหนกับสีไหน
ถ้ามันมือเมียกๆ ก็กระดาษทิชชู่เช็ดก็ได้ค่ะ โอ้ย อะไรอ่ะ เอานี่ถังขยะค่ะ เวลาไม่ต้องใส่ก้างนะลูก ยายให้ใส่กระดาษทิชชู่เวลาหนูเช็ดมือเฉยๆ
แม่ ไหนกุ้งอ่ะ ไม่ ไม่ แซลมอน
เอาก้างออกดีๆ นะลูก เดี๋ยวมันคาคอ เฮ็ดน้ำยาต่อจ้า พี่น้องจ้า น้องเปิ้ลว่า น้องเปิ้ลมากินตูดไก่ น้องเปิ้ลว่าตูดไก่ใส่น้ำว่าซั่น ตัวไก่ลวกก่อนนะคะ จะได้ไม่มัน ถามร้านเขาก็รู้นะหมึกกระตอยน่ะ โอ้ยเพื่อนสาวค่อยบ่รู้จักหมึกกระตอย หม้อเบอร์ใดนี่เลี้ยงทั้งหมู่บ้านติ กินไม่หมดก็ห่อใครห่อมันกลับบ้านไปกินตอนเย็นจ้า ใช่ไหมหมูอ้วน
ค่ะ
เฉพาะชิ้น <laughs> เฉพาะเครื่องก็เต็มหม้อแล้วจ้า น้ำไม่รู้อยู่ไหน สวยรสรสรส หั่นผักใส่น้ำยาจ้า หั่นแล้วจึงไปล่างนะคะนะ เอาไว้ให้ไก่ ไก่ยายบุรีเยอะ ล้างเทียนึงแล้วเด้แต่ที่ได้ล้างอีกเพราะว่าหมูอ้วนล้างผักไม่แกะ
อืมหนูแกะอยู่ไม่ใช่เหรอ แต่ว่าผักหอมกับผักชีลาวอ่ะไม่ได้แกะ
ผักหอมกับผักซีลาวหนูไม่ได้แกะ
ใช่นั่นแหละ
ได้มาอันปรับปรุงเอาหลานไม่พี่น้องค่ะ มาหัดใหม่น้องแจ๊บต้องรู้จักทำกับข้าว ต้องรู้จักล้างผักเป็น เพราะยายไม่ชอบ ถ้าทำอะไรไม่เป็น ยายไม่ปลื้ม โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ รู้จักทำความสะอาดบ้าน รู้จักทำกับข้าว
อืมมันลงสนิม
ใครทำรกหนูก็จัดการเลย ก็ต่อไปบ้านหลังนี้ก็จะเป็นของหนู โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
หนูเอาไหมคะ
เอาค่ะ
เอาค่ะ ไม่ขี้เกียจทำความสะอาดนะคะ
ค่ะ
เว้าหยังขึ้นเอาหมดพี่น้องค่ะ
ถ้ามีอะไรอันนี้หนูก็ไม่ขี้ค้านนะคะ
หนูก็ไม่ขี้ค้านใช่ไหมลูก
ใช่
หนูเป็นคนขยันใช่ไหมลูก หนูไม่ใช่คนขี้ค้านนะ หนูไม่ใช่คนขี้ค้านนะหมอ
เออ
หมูอ้วน ว้ายลูกชิ้นค่อยปูม
ฮะ
ลูกชิ้นค่อยปูม
หมายถึงลูกแกงคะ
<laughs> มันบวม มันเจอน้ำร้อนมันก็พองตัว หลานข่อยกะบ่ได้ภาษาน้ำยายได้บัดพี่น้องค่ะ โอ้ยเขายังไม่ได้ใส่ปลาแดกเดี๋ยวเนี่ย แต่แบบเครื่องแน่นมาก ให้เอาบานี่เจ๊บัวกินบ่ได้สิได้เฮ็ดให้ยายบัวไหม <laughs> ตำค่ะตำค่ะตำไม่ใช่เจาะเจาะเฮ็ดกับข้าวไปน้ำถูบ้านไปน้ำพี่น้องเลอะอันย่างบ่มีแฮงตำแห้งๆโตคือช้างนี่ กินว่ามันยัดผุ
ไม่จริง
ไม่จริงเห็นปะ
ไม่จริง
เฮามากินเฮามาไล่สดกินแข่งกันเนาะค่ะว่าเนาะ
ไม่
หมูอ้วนกับลูกชิ้นไปสองลูกให้ยายถ้วยหนึ่ง
ไม่ได้
<laughs> เอาใหม่ที่โปรดสังเกตสีหน้า หมูอ้วนเอาไปสองลูก บุย <laughs> คือว่าไม่จริงสนะ
หนูต้องเอาหนึ่งถุง
บาทพี่น้องหนูหนึ่งถุงนั่น1 กิโลนะคะ
ค่ะ
แล้วหนูยอมรับไหมว่าหนูสวบเยอะ
ไม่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 หนูกินน้อย
เนาะไม่ใช่ไหม
ใช่หนูกินน้อย
ไม่เยอะอันนี้น้อยแล้วใช่ไหม
ใช่
ถ้าเยอะเท่าไหร่
ถ้าเยอะก็จะสองสามถุงขึ้นไป
เปพี่น้องฟังมาเด้อมาเอาไปเลี้ยงซอยกันเด้อค่ะเด้อมาเอาไปเลี้ยงซอยกันสองสามถุงถ้าเยอะพอนะถ้าถุงเดียวคือน้อยแล้ว
ใช่
ถุงละ1 กิโลนะคะ
ใช่
โอ้ยค่อยวิน ค่อยวินหลานสาว ตักใส่เลยค่ะค่อยๆนะคะ อย่าให้มันฟงใส่ตานะ
นี่มันมีก้าง
ยายขี้เกียจ เออน่ะ ยายขี้ค้านเลี้ยงหลานตาบอด ขนาดตาไม่บอดยังเลี้ยงยากอยู่ ตักใส่เลยค่ะ Yes sir โตซ้ำยายละ สูงซ้ำยายละพี่น้อง หมูจัดผ่อนไฟลงหน่อยสิ มันฟง โอเค ตำป่าใส่บ่ทันเครื่องเต็มหม้อแล้วอ้วนอ้าวเอาลงมาทำไมคะ
ไม่ถึงกัน
กระเป๋าไม่มีเงินอีซันไม่อยากถือ กรรไกรเก็บด้วย
พี่ตา โอ้ย เขาส่งได้ไหมไรปวดหัว
ใช้แล้วต้องเก็บพร้อม ถ้าไม่เก็บพร้อมแล้วมันลืม ใช่ไหมคะหมูอ้วน โอ้ย โอ้ย ไปแล้วพี่น้อง ผีหลอกหลอกข่อย หมูอ้วนย้านผีหลอกว่างั้น หมูอ้วนก็เลยแล่นเสร็จหนีหม้อ โอ้ย สิได้เอาหม้อใหญ่ออกมาอีกหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ใหญ่ตัวนี้ไม่พอ
มันเยอะมากๆ อะ
ทำน้อยไม่เป็นค่ะ ดูหุ่นสันก่อน
ผอมมาก เราผอมมาก เรากินเท่าไหร่เราก็ไม่อ้วน
Thank you so much <laughs> หลานเราถืกใจมวนหลาย รู้สึกว่าจางมาก ขอเพิ่มเกียร์หน่อย เอามาใกล้ๆ ลูก เอามาใกล้ๆ กำลังเดือด กำลังเดือด เบเบอร์ เบเบอร์ หัดให้หลานเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง รู้จักวิธีเก็บของ เพราะว่าแม่นางบ่เฮ็ด จักสิว่าจั่งใด นางเป็น น้องเปิ้ลสิเป็นคนขี้โรค เป็นหอบ เป็นนั่นเป็นนี่ ขี้ฟงขี้ฝุ่นก็ถืกบ่ได้ มื้อสิไปฮับแม่ทำความสะอาด ป่วยอยู่ 2 วัน ก็เลยต้องให้น้องจัดเป็นผู้บริหารงานแทน เพราะว่า <coughs> ต่อไปหมูอ้วนก็จะเป็นเจ้าของบ้าน หมูอ้วนไปหาตะหลิวอันใหญ่ๆ ให้ยายหน่อย
ตะหลิวหรือทัพพีคะ
เออ ทัพพีค่ะ ขอโทษ ค่ะ ทัพพีค่ะ อันใหญ่ๆ สุดๆ นะลูก อันใหญ่ๆ เลยนะคะ
ตรงลงไหมคะ เป็นตรงลงไหมคะ
เออ เป็นตรงลงนะคะ เป็นตรงลง อันเป็นตรงลงนะลูก สวัสดีค่ะ ยายบัวลี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เข้ามาตรวจงาน เจ้าน้อยก็หน้าสูบใส่อันหม้อข้าวปุ้นข่อย ย่างบ่ได้เด้อพี่น้อง หานขโยะขยะ พู้นน่ะ เบิ่งนะ เบิ่งสภาพ ได้เฟียฝาไปได้แม่ข่อยค่ะ เบิ่งเฮือนข่อยก็หกหก กำลังทำความสะอาดค่ะพี่น้องค่ะ กำลังให้ลูกให้หลานเฮ็ดความสะอาดซอย เบิ่งขยโยะขยเยะ เจ๊บัว อันไหนที่เราต้องใช้ในครัวยกเข้ามาเลยค่ะ
เวลาหนูจะทำกินยายก็ปอกมาใส่กระติกไว้ หนูจะทำก็เปิด
ขอบคุณค่ะ เมื่อมันนี้ข่อยลืมแล้ว ข่อยสิเฮ็ดหยัง อุ้ย มอเตอร์ไซค์นี่แหละ บ้านอยู่ใกล้ ขนาดออกมาเรียก ขนาดออกมาอยู่นอกทงแล้วเด้อพี่น้อง เป็นหยัง ขนาดติดถนน ติดถนนใหญ่แต่บ้านก็ห่างจากถนนอยู่ค่ะ แต่มันก็อยากไล่ เวลารถมา
เสียงดังมากเลย
เสียงดังมากเลย ว่าซั่นหมูอ้วนว่า
เวลาเด็กเขาขี่แข่งกันยิ่งดัง
ใช่ไหม
ใช่
หนูก็เอาอันตะปูเรือใบไปหว่านหน้าบ้าน
อะไรนะ ประตูอะไรนะ
ตะปู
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 ฟ้า
ก็ถือไปดิเนาะ ตะปู ตะปู ลูกตะปู หมูอ้วนตำมันปลาทูใส่ให้ยายบัว ใส่น้ำยาให้ยายบัว ของเราเสร็จแล้วโยนผักลงไป บึ้ม ไม่ต้องพิธีรีตอง พิธีรีตองไม่ได้ ไม่ใช่ผู้ดี <laughs> หมูอ้วนอยากหัว ข้อยเป็นลูกชาวนา หมูอ้วนร้องเพลงให้ยายๆ ฟังสิ
วาย เสียงหนู
ร้องเพลงที่หนูร้องน่ะ
หนูร้องเพลงไม่เป็น
ได้ผัวฝรั่งนั่นแหม
อะไร อะไรได้ผัวฝรั่ง
เพลงคุณบีนั่นแหม
หนูร้องไม่เป็น
มึงได้ผัวฝรั่งมึงก็ไปซื้อรถใหม่ ร้องสิ
อยากอาย
เอา ไม่ต้องอาย ยายไม่พาอาย เอา หนึ่ง สอง สาม
ไม่เอา
บุย ฟังได้ก็ ฟังได้ก็
โอ้ย
ลูกมึงได้ผัวฝรั่งมึงคือบ่ซื้อรถใหม่บัดติ มึงคือบ่ซื้อทองใส่
บัดติ รถใหม่
ฟังได้อีก
ลุงได้ผัวฝรั่งคือบ่ซื้อรถใหม่
อ่า
ลุงได้ผัวฝรั่ง
คือบ่ซื้อทอง
คือบ่สร้างบ้านใหม่
เออ
ลุงได้ผัวฝรั่งคือบ่ซื้อทองใส่ ลุงได้ผัวฝรั่งคือบ่ซื้อเสื้อผ้าใหม่
เออ
คือบ่เอาเสื้อผ้าใหม่
เออเออ
แล้วก็จบแล้ว
เออ
แล้วก็อีกคำนึงเขาเว้าเร็วๆ ว่าอย่าฟังบ่ทัน
อ่ะแล้วบัดนี้วางไหนต่อไปนี่แม่เปิ้นว่า ที่แม่เปิ้นวางไหน
กูบ่มักล้างจาน
<laughs> อีหยังอีก กูมักล้างจาน กูบ่มักล้างถ้วย กูบ่มักกวาดเฮียนว่าติ เป้ยคักหลาย เอาใส่ค่ะ ล้างอีกรอบนึงนะคะ
แล้วค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ มาใส่ค่ะ เออ ไปเดี๋ยวยายใส่เอง โอ้ ไม่ใช่ เอาไปใส่ค่ะ
ฮะ
ขอโทษ
อะไรเนาะ
ค่ะ ใส่เลยค่ะ เออ ซิดๆ ให้มันสะเด็ดน้ำหน่อยค่ะ หมูอ้วนหันหน้ามายิ้มหน่อยจ้า อ้าว ยังไม่อนุญาตให้หันกลับเลย โอเค ใส่ไปค่ะ ยายปิดฝา ว้าย เฮ้ย เดี๋ยวค่อยเอากระหลักซุกสู้เซ็กนะคะ
ว้าย
ว้าย
ทำไมมันบิน
เฮ้ย เวลาทำกับข้าวเสร็จก็ต้องเช็ดนะคะ
โอเคนะคะ
เวลามีหอยเหี้ยก็ต้องเช็ดนะคะ เดี๋ยวมันสกปรกค่ะ ยายรับไม่ได้ ถ้าซั่วกระปวก อันนี้ของเจ๊บัวลีเด้อค่ะเด้อ เจ๊บัวลีกินเผ็ดไม่ได้ เจ๊บัวลีคือแม่ยายตา ลูกชิ้นแน่นๆ อันนี้ก็ลูกชิ้นแน่นๆ บาทาไก่แน่นๆ แซ่บเวอร์จ้า แซ่บเวอร์ อาหมูจัดลาป้าป้ายายายหน่อย ปิดคลิปให้ยายหน่อย เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ